Ork Commando คือ Ork ที่ทำหน้าที่แทรกซึม ถนัดการซุ่มโจมตีและการหลอย stealth ปาดคอ มีความสามารถในการพรางตัว และ Ork Commando ทุกตัวจะเป็น Ork ที่มีความสุขุมแตกต่างจาก Ork ทั่วไปที่ชอบโวยวายด้วยนิสัยที่แปลกประหลาดอันนี้ก็ทำให้ Ork ทั่วไปไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าพวก Ork Commando เท่าไหร่ครับ ซึ่งในสงครามบางทีไอ้พวก Ork Commando แม่งก็แทรกซึมเข้าไปจนถึงแนวหลังศัตรูจนทะลุออกไปจากสงครามเลยก็มี แบบ stealth ผ่านแนวหน้าผ่านกองบัญชาการแม่งก็ยังย่องต่อไป ย่องไปเรื่อยๆ จนไปเจอชาวบ้านกำลังดำนา ย่องไปย่องมานานวันเข้า Warboss ที่สั่งมันมาแทรกซึมก็ลืมไปว่าเคยสั่ง Ork ลายพรางตัวหนึ่งไปแทรกซึมศัตรูจนสุดท้ายก็กลายเป็น Ork วณิพกพเนจรไอสัตว์ย่องทะลุแดนสงครามจนหายออกไปจากระบบ แล้วแม่งก็ไม่หยุดด้วยนะ Ork ส้นตีนพวกนี้มีความสุขกับการย่องไปตรงนู้นวางระเบิดตรงนี้แล้วก็ย่องไปตรงนั้น เจอศัตรูก็ลอยปาดคอ เป็นแบบนี้ตลอดชีวิตของมันเลยทีเดียวครับ แต่มันก็ไม่ใช่ Ork ทุกตัวนะครับที่รับภารกิจปุ๊บแล้วแม่งจะหายสาบสูญไปเลย ซึ่งสมาชิกกลุ่ม Ork Commando ส่วนใหญ่จะมาจาก clan Blood Axe Ork tactical เบียวทหาร ซึ่ง Ork clan นี้คนรักแมวเคยเล่าไปแล้ว แต่จะสรุปสั้นๆให้ฟัง Blood Axe Ork tactical เบียวทหาร คือกลุ่ม Ork ที่สวมชุดลายพรางแบบทหาร พรางหน้าแบบทหาร แล้วก็ใช้กลยุทธ์แบบทหาร มีการรุกการรับสู้ได้ก็บุกสู้ไม่ได้ก็ถอยต่างจาก Ork clan อื่นที่แม่งไม่เคยถอยและในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึงบอส Snikrot ตำนานบักจอบหลอยแห่งดาว Armageddon ในจักรวาล Warhammer 40k ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ บักจอบลอยนี่แปลว่านักย่อง stealth ลอบเร้นนะครับ Snikrot เดิมทีเป็น Ork ระดับบอสแห่งกลุ่ม Ork Commando ภายใต้ Warboss ที่ชื่อว่าคินกา Warboss นี่ใหญ่กว่าบอสนะครับ นับแบบนี้ Warlord ใหญ่กว่า Warboss แล้วก็ Warboss ก็ใหญ่กว่าบอสเฉยๆ ซึ่งตอนนั้น Snikrot เป็นระดับบอสเฉยๆนั่นเองครับ และในปีที่ 926 ในสหัสวรรษที่ 42 ก็เกิดเหตุการณ์ Ork ระบาดในดาวอาณานิคมขุดเหมืองของเผ่ามนุษย์ดวงหนึ่ง เป็นดาว mining world ที่ชื่อว่าคันมาลิน ไม่รู้อยู่ segment ไหนนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า Ork คือเห็ดและสืบพันธุ์ผ่านสปอร์เหมือนเห็ดเลย Ork ที่มีชีวิตอยู่สามารถปล่อยสปอร์ได้ตลอดชีวิต แล้วยิ่งถ้ามันตายไปแล้วศพของมันก็จะยิ่งปล่อยสปอร์หนักเข้าไปอีก คือถ้าเราเห็น Ork หนึ่งตัวเดินท่อมๆผ่านตาหายเข้าไปในป่า ก็แสดงว่าดาวอาณานิคมที่เราอาศัยอยู่มีความชิบหายมาเยือนแล้วครับ วันดีคืนดีอาจจะมีออกเป็นแสนเป็นล้านผุดขึ้นมาจากดินและออกทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า ซึ่งกลุ่มออกที่กำลังระบาดขยายพันธุ์เต็มเหมืองของดาวคันมารินก็คือกลุ่มออกของ Warboss คิวก้านี่แหละครับฝั่งจักรวรรดิก็ส่ง Imperial Guard มาจัดการ 2 กองก็คือ Imperial Guard Selvian Dragoons แห่งดาวเซเวียนไม่รู้มาจาก segment ไหนนะครับจุดเด่นของ Selvian Dragoons คือ Imp Guard พวกนี้จะใช้รถถังยานยนต์ที่ทาสีขาวเป็นเอกลักษณ์และ Imp Guard อีกกองหนึ่งก็คือ Catachan Jungle Fighter กองพันที่ 2 นำโดยหัวหน้าแขนกลคนหน้าบากสตาร์เคนไอออนแฮนและที่สำคัญรอบนี้ One Man Army สลามาโบก็มาด้วยครับ Imp Guard 2ทีมลอบเข้าไปในถ้ำเหมืองเจ้าปัญหาจนกระทั่งเจอฝูงออกและทั้งสองฝั่งก็สู้กัน ยิงกันไปยิงกันมา Imp Guard Selvian Dragoons โดนหลอยปาดคอ ตายห่านยกแผง เหลือแต่ทีมคาตาชาน หัวหน้าสตาร์เคนก็เริ่มรำดาบคาตาชานแฟงสลับกับปืนลูกซอง ไล่ kill ออกจนตายห่านไปกว่า 30 ตัว Snikrot นี่ก็โดนฟันจนพังงาบพังงาบซึ่งในระหว่างที่ตีกันอยู่เนี่ยพวกทหารคาตาชานแม่งเอาระเบิดไปวางตามถ้ำไปแล้วครับกะจะให้ระเบิดแตกตุ้มถ้ำถล่มแล้วออกก็ตายห่านทั้งหมดซึ่งระเบิดอันนี้เป็นระเบิดเวลาครับแต่บังเอิญว่าการใส่เดียวระหว่างหัวหน้าสตาร์เคนกับ Warboss คิวก้าแม่งนานครับ สุดท้ายก็ออกไม่ทันระเบิดถูกจุดถ้ำถล่มควันนี่ฟุ้ง แต่หัวหน้าสตาร์เคนแม่งไม่ตายครับ เพราะสลามาโบอุ้มร่างของเขาวิ่งออกมาทัน ส่วน Snikrot แม่งก็ไม่ตายเหมือนกันครับ ออกแก๊งนี้ทั้งหมดน่าจะรอดแค่ Snikrot แค่ตัวเดียวนี่แหละ ต่อมาปีที่ 941 ในสหัสวรรษที่ 41 บอส Snikrot ของเราก็ได้เข้าร่วมกับ Orc Warlord กัสกูเมกอูรุกทากาในอภิมหึมามหาสงคราม Waaagh ครั้งใหญ่กับเผ่ามนุษย์ในดาวอาร์มาเกดอน อันนี้เป็นการโจมตีครั้งที่ 1 นะครับ Warlord กัสกูเมกอูรุกทากาพา Warboss ของออกทั้ง 5 clan บุกตี ส่วนฝั่งมนุษย์ก็นำโดยหัวหน้ายาริก Commissar แห่งแอสตามิลิเทรัมมี Blood Angel Space Marine Chapter นำโดยหัวหน้าดันเต้ลูอิสดันเต้มี Ultramarine นำโดยหัวหน้ามาไนอัสคาวการวมถึง Salamander Space Marine Chapter นำโดยหัวหน้าทูชาน ซึ่งในสงครามครั้งนี้บอส Snikrot ของเราก็ตั้งทีม Ork Commando ทีมใหม่ขึ้นมา ภายใต้ชื่อทีม Red Skull Ork Commando ที่ไม่ว่ามนุษย์ผู้ใดก็ตามที่ได้พบกับออกหน่วยกะโหลกแดง มนุษย์ผู้นั้นจะถูกถลกหนังหัวจนเลือดสาดเต็มพื้นตายห่านอย่างสยดสยอง ฝั่งมนุษย์กับออกตีกันอยู่ 2 ปีก่อนที่ Orc Warlord กัสกูเมกอุรุกทากาจะถอนตัวออกไป และดูเหมือนว่าเหล่าออกลูกน้องทั้งหลายก็จะถอนตัวตามไปด้วย และแล้วสงครามอาร์มาเกดอนครั้งที่ 1 ก็ได้จบลง ฮะ ครั้งที่ 2เหรอ ไม่มีทางสงครามอาร์มาเกดอนมีแค่ 2 ครั้งเท่านั้น สู้กับออกล้วนๆ ใครบอกมี 3 จับมันไปลมแก๊ส ความจริงมี 3 นะครับ ครั้งแรกตีกับเคออสแต่ชาวบ้าน NPC ทั่วไปจะรู้แค่ 2 ครั้งที่กัสกูบุกมาตี และหลังจากที่ Warlord กัสกูถอนตัวออกไป บอส Snikrot และพวกแม่งไม่ยอมถอนตัวครับ มันยังวนเวียนอยู่ในเขตป่าและออกย่องฆ่าหลอยปาดคอ Imperial Guard ของดาวอาร์มาเกดอนอยู่เป็นประจำ รวมถึงยึดเขตป่าของดาวอาร์มาเกดอนเป็นเขตของตัวเอง นานวันเข้าบอส Snikrot แห่ง Red Skull Ork Kommando ก็เริ่มกลายเป็นตำนานพื้นบ้านของดาวอาร์มาเกดอน มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับกลุ่ม Ork Kommando พวกนี้ บางก็ว่าพวกมันเคลื่อนไหวเงียบเชียบลอบเร้นราวกับผี เดินผ่านทุ่งนารอยตีนสักรอยก็ไม่มี เดินผ่านต้นไม้ใบไม้แม่งก็ยังไม่ไหวติง บางก็ว่าดวงตาของพวกมันเต็มไปด้วยความพยาบาท และเกิดมาเพื่อการเข่นฆ่าเท่านั้น เหยื่อบางรายถูกแทงแล้วปล่อยให้วิ่งไปข้างหน้าจนกระทั่งเลือดไหลจนหมดตัว เหยื่อบางรายถูกถลกหนังหัวเผยให้เห็นหัวกะโหลกด้านใน และว่ากันว่าไม่เคยมีมนุษย์คนไหนจะรอดชีวิตไปได้ถ้าได้พบกับ Snikrot ตำนานบักจอบหลอยแห่ง Red Skull Ork Kommando ได้ขยายความหวาดกลัวไปทั่วดาวอาร์มาเกดอน ถึงขนาด Imperial Guard Armageddon ทีม Orc Hunter ยังต้องหวาดกลัว Armageddon Orc Hunter เป็น Imperial Guard หน่วยพิเศษที่ก่อตั้งหลังจาก Warlord กาสกูเมกอูรุกทากาจากไป เป็นเหล่าทหารที่ฝึกฝนเพื่อล่าออคโดยเฉพาะ ว่ากันว่าทหารพวกนี้เก่งระดับเดียวกันกับหน่วยทหารหัวกะทิเทมเพทัสไซออนกันเลยทีเดียว แต่แม้จะเป็นทหารชั้นยอดอย่าง Armageddon Orc Hunter เมื่อถึงเวลาจะต้องออกภารกิจล่าออคในป่า ทหารพวกนี้ก็จะสวดภาวนาหาพ่อ Emperor พระเจ้าหัวออกแสง ขอให้ชีวิตนี้อย่าได้เจอกับ Snikrot ตำนานบักจอบหลอยแห่งป่าดาวอาร์มาเกดอนกันเลยทีเดียวครับ และ 50 ปีต่อมาในปีที่ 998 ในสหัสวรรษที่ 41 Orc Warlord กัสกูเมกอูรุกทากาก็บุกโจมตีดาวอาร์มาเกดอนอีกครั้ง ซึ่งก็แน่นอนครับ ทีม Red Skull Ork Kommando ของบอส Snikrot ก็เข้าร่วมด้วย และสงครามรอบสองนี้ก็ลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกมนุษย์ตีกับออกสักพักฝั่ง Chaos เข้ามาเสือกออกกับมนุษย์ก็ร่วมมือกันตีกับ Chaos แต่ไม่ใช่ออกทุกตัวจะเห็นควรด้วยว่าต้องร่วมมือกับมนุษย์นะครับหนึ่งในนั้นก็มีบอส Snikrot นี่แหละครับที่มองออกฝั่งที่จับมือกับมนุษย์เป็นพวกตบัดสัตว์ และต่อมาช่วงต้นสหัสวรรษที่ 42 หัวหน้า Abaddon แห่ง Black Legion Chaos Space Marine ก็ได้นำกองทัพ Chaos Space Marine ทุก Legion ที่ทรยศเปิดสงครามโจมตีทุกเผ่าทั่วจักรวาล เรียกได้ว่าเดือดร้อนกันหมดทั้งออกทั้งน้าผีเนคอน เอล Dark Elf คนแคระปาบูฟาไซ พวก Tyranid นี่ก็ผสมโรงเข้ามาหาแดกด้วย สงครามรอบนี้ Daemon Primarch อันกอนก็มา รวมถึง Vashtorr the Artifan ผู้ปกครอง Forge of Soul เทพนักประดิษฐ์ที่คอย support อาวุธยุทโธปกรณ์ให้ฝั่ง Chaos ก็เข้าร่วมด้วยครับ ตัวนี้นี่ไม่ใช่ Chaos God ตัวที่ 5 นะครับ ถ้าอยู่ใน Warp จะมีศักดิ์เป็น super demon ที่ทรงพลังมีลูกกระจอกเป็นของตัวเอง แต่ในมิติกายภาพ Vashtorr จะเป็นเทพระดับ demigod ในศาสนา Cult of the Artisan มี Chaos Space Marine รวมถึง Chaos Cultist จำนวนมากเป็นสาวก ซึ่งในสงครามครั้งนี้บอส Snikrot แห่ง Red Skull Ork Kommando ก็ปรากฏตัวแวบไปแวบมาลอยปาดคอพวก Chaos Space Marine ในกองยานของ Black Legion Chaos Space Marine อยู่หลายครั้ง และยังจับตัวไม่ได้จนถึงปัจจุบันในเกม ซึ่งการปรากฏตัวทุกครั้งของบอส Snikrot แห่ง Red Skull Ork Kommando บอส Snikrot จะสวมกางเกงลายทหาร ไม่สวมเสื้อสะพายเป้แบบแลมโบ้สวมแว่นตาแบบ Splinter Cell และถือมีดสั้นยาวเท่าแขน2เล่ม เป็นมีดคู่ที่มีชื่อว่าม็อกทูธว่ากันว่ามีดคู่อันนี้ เทพม็อกพระเจ้าแห่งความเจ้าเล่ห์ที่โหดร้ายหนึ่งในสองเทพสูงสุดของออกเป็นผู้มอบให้